ค่ะวันนี้นะคะผมช่องไข่มุก ชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ผมยุ่งนิดนึง ทุกคนคะทุกคนชอบลิซ่ากันไหม ถ้าทุกคนชอบลิซ่านะคะพี่มีรูปลิซ่าอยู่สองรูป ส่งไปให้เอาไลน์มาเลย เออชัดคัชชัช อ่ะเดี๋ยวจะส่งรูปลิซ่าไปสองรูปเลย กดต้องกดไลค์ด้วยนะ ถ้าไม่กดไลค์จะไม่ส่งให้เลย บ๊ายบาย ทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ ทุกคนชอบลิซ่า หรือวงแบ็คพิงใช่ไหมวงแบมแบมอุ๊ไม่ใช่วงแบมแบม อ่ะของวงก็ ก็เซเว่นเลยวงก็เซเว่นนะคะ ถ้าทุกคนชอบแบบกดไลค์ด้วยนะคะ มีรูปอยู่ห้ารูป บาย ทุกคนคะ มีทริคอะไรมาให้เนี่ย นี่นะทุกคนดูปากนะคะ เฮ้ยเพื่อนกูว่ากูโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว คำพูดที่ไม่มีสิ่งโดนอีก แล้วโดนอีกแล้ว เป็นไง บาย